สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แซน กลับมาพบกับพี่แซน Santa Sun Family อีกแล้วนะคะ เนื่องจากเราห่างหายไปนานมากนานเท่าไหร่ละคะ
En mä Suomen nä. Eikö siis nää suomeksi?
หายไปนานมากคือ คือว่าก่อนหน้านี้เราได้ทำการย้ายบ้านใหม่ แล้วก็ซ่อมแซมนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนานไปหลายเดือนแล้วนะคะ เพราะวุ่นอยู่กับบ้านใหม่แล้วก็ปรับการปรับตัวอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้พี่แซนกับน้องซันจะมาพามาชมบ้านใช่ไหมคะ ว่าเราย้ายมาบ้านแล้วเราทำอะไรกันบ้าง โอเค
Joo. Eli siis me esitellään tää.
แต่เดี๋ยวเรา เอ๊ะ มันหายไปคนนึงนะ อีกคนนึงอยู่ไหนอะไปดูสิ อีกคนนึงอยู่ไหนนะอ๋ออีกคนนึงหลับนะทุกคน
สวัสดีครับอุ้ยว่างนอนจังเลยอุ้ยทำไมมาปลุกเนี่ยอุ้ยว่างนอน
อ่ะ หนูไม่ได้นอนเหรอคะ
อุ้ยนอนสิอุ้ยนอนอีก
โอเค เราจะพาทุกคนไปดูตรงไหนก่อนดี
อืมไปดูห้องหนูกัน
ห้องหนูเหรอ
ใช่
ใช่ห้องหนูหรือเปล่า หนูไม่เคยนอนห้องหนูเลยนะคะตั้งแต่ย้ายมาเนี่ย
นี่ห้องหนู
นี่ มีห้องของตัวเองแล้วนะคะ
นี่มีมีสปาอยู่นี่
แต่ก็ไม่เคยได้นอนห้องตัวเองเลยนะคะทุกคน
หนูกลัวผีค่ะ
นอนอยู่กับแม่กับพ่อนะคะ
หนูกลัวผีกองกอย
นี่ ผีกองกอยนะคะ นี่คือห้องพี่สันนะคะ แล้วก็ไม่เคยนอนห้องตัวเองค่ะ ไปนอนห้องแม่ไม่แต่งนะคะ อ่ะต่อไปเราไปดูห้องไหนกันดี อันนี้คือห้องครัวนะคะ ใหญ่มากกว้างมากค่ะ
หนูและลง
เดี๋ยวให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีมุมกาแฟ แต่ก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกค่ะ ไม่ได้ตื่นมาทำเท่าไหร่
เรามีเป็นนี้ครับ
เรามีคริสต์มาส
วันนี้
ปฏิทินคริสต์มาสนะคะ วันที่ สิบห้าแล้ว
Mä tiedän, mitä tuolta tulee. Mä tiedän, mitä tuolta tulee.
อ่ะ ไป
<gasps> Mä tiedän, mitä tuolta tulee.
ไปค่ะ อันนี้คือเตาอบพิซซ่านะทุกคน
เรามีเตาอบแต่พ่อพูดว่าอันนี้เปิดไม่ได้มูเจงมาซาบู
อ๋อ มันมีควันใช่ไหม เพราะว่าเราเปิดไฟอีกด้านนึงนะคะ อันนี้แต่เราก็ไม่เคยได้ใช้นะคะ แม่แตงก็ไม่กล้าใช้เพราะใช้ไม่เป็น
นี่ไฟอยู่นี่
แล้วก็จะเป็น ไฟคริสต์มาสนะคะช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสแล้ว
แต่เราไม่ได้จุดนะ เราไม่ได้จุด
ไหน
เราไม่ได้จุด
ใช่ ปกติพ่อไวจะมาจุดไฟที่นี่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดติดลบเกินสิบองศา พ่อไวก็จะมาจุดไว้ให้ให้บ้านอุ่นนะคะ แต่นี่ก็ไม่ได้จุด ส่วนนี้จะเป็นส่วนทาง ส่วนอะไรดีล่ะ ส่วนที่จะเข้าไปห้องน้ำห้องอาบน้ำนะคะ ห้องซาวน่าไอ้แซมเปิดไฟห้องซาวน่าให้หน่อยค่ะ ห้องอาบน้ำห้องนี้คือ เอ่อซ่อมแซมใหญ่ที่สุดนะคะเพราะว่ามัน
ใช่ ใหญ่มาก
มันค่อนข้างเก่าแล้วไม่ใช่สไตล์ของพวกเรา
ไป
Se on
นะคะ
ดูกัน
uusi.
ใช่เนี่ยใหม่หมดเลย
ไปไปดูเช้าหน้ากัน
อ่าไปดูซาวน่านะคะ
กับอันนี้ที่เป็นหนูลอยต่อเป็นนี้ได้
อ๋อที่นั่งที่นั่งค่ะ
นั่ง
นี่ค่ะ ห้องซาวน่าของเราที่ทำใหม่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ค่อนข้างเก่ามันหลายปีแล้วนะคะ ทุกคน เอ่อคนที่อยู่ก่อนหน้าเรานี่เป็นคุณยายนะคะ เป็นคุณยายเหรอ
คุณยายแคลนี่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นคุณยายนะคะ พวกเอ่อไอ้ผนังเนี่ยก็จะเป็นแบบลายสีสีลายดอกนิดหน่อย นิดหน่อยนะคะ เราก็เลยต้องแบบซ่อมแซมรื้อใหม่หมดเลย
หนูมาได้ชอบมันหนูมาได้ชอบมันมาได้สวยเลย
จริงเหรอคะ
หนูอยากได้แบบนี้
อยากได้แบบนี้ อันนี้ก็เป็นเนี่ยของเก่านะคะ เป็นแบบนี้ของเก่า
Tämä on kuuma.
อันนี้เป็นหนู หนูคิดว่าอันนี้เป็นงูใหญ่มาก
เป็นงูใหญ่มาก โอเค เราไปชมห้องต่อไปค่ะทุกคน ก็จะเป็นพวกฝั่งซักผ้าอะไรอยู่ฝั่งนี้นะคะ มันอยู่ฝั่งนี้อยู่แล้ว ตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะ และต่อไปก็คือนี่ค่ะ ของขวัญนะคะ ใกล้คริสต์มาสแล้ว
แต่อันนี้ไม่ใช่ของเรานะ
อ่ะหนูเปิดไฟเลยค่ะ มันค่อนข้างมืดค่ะ
แต่อันนี้ไม่ใช่ของเรานะ
ไม่ใช่ของเรานะคะ นี่เป็นของแบบเพื่อนๆนะคะเอ่อ
อันนี้ของแม่กับของพ่อ
รุ่นพี่รุ่นน้องกับ Santa Sun นะคะใช
อัน อันนี้เป็น่เพื่อนคนหนูโยลู่โลยลียอน
ใช ลีออนของน้องลีออนนะคะ
อันนี้ของแม่กับพ่อดูซื้อให้แม่กับพ่อ
อืม
ห้ามดูนะ ห้ามดู
ห้ามดูดูไม่ได้
อันนี้คือเม็ดมินูนก็เวลี
เซล
เซรโกก็คือรุ่นที่ลูกพี่ลูกน้องนะคะ
นี่
มุมนี้แม่แตงปีนี้แม่แตงเอาต้นคริสต์มาสสีขาวกับสีเขียวนะคะ เพราะว่าสีเขียว
สวยไหม
อม
มาทุกปีแล้ว
เชนนี่มีอมมิสกา
ใช่
มิสกา
และในบ้านก็ยังมีกวางตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
วางกับกับกับ
Tuolla.
อ่าข้างนอกก็มีค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาให้ดู
โลก็มี
เดี๋ยวส่องให้ดูนิดนึง นู่น ข้างนอกก็มีนะคะ ไว้เฝ้าบ้านค่ะ
Niin.
สว่างไสวเลยนะคะ
Niin, ja meillä on takapiha ja etupiha ja sitten on myös kellari,
เดี๋ยว
varasto ja autotalli.
ขอภาษาไทยหน่อยค่ะ
Öö.
แซนต้ากำลังจะพูดว่าบริเวณรอบบ้านเรานะคะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง แต่แม่แตงคิดว่าไม่ได้เอาไปให้ดูนะคะ มันหนาวนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นของเราค่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มากห้องนั่งเล่นของเรานะคะ
กับ อันนี้ปิดได้
ปิดได้
อันนู้นปิดได้กับอันนู้นด้วย
ใช่ ปิดได้หมดนะคะ แต่แม่แตงก็ยังแบบงงๆนิดหน่อยกับการเปิดปิดไฟนะ
มา
เพราะว่ามันเยอะมาก
มาดูอันนี้กัน
ดูอะไรคะ ห้องน้ำเหรอคะ
ห้องน้ำ
Ja siivosin tän eilen vaivalla.
ห้องน้ำ
ห้องน้ำของ
เนี่ยค่ะ อันเก่ามันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน อันนี้ก็มีแผนว่าปีหน้าเราจะทำใหม่กันนะคะ ห้องน้ำนี้จะทำใหม่หมดเลยนะคะ ปีหน้า
ลุงลุงจะมา
ใช่ลุงจะมานะคะ มันก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่ก็จะเป็นทางเข้าบ้าน มันจริงๆมันยังไม่ได้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่มากนะคะ เอาแบบว่าเราอยู่ได้ก่อนแล้ว แล้วปีหน้าก็ค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆค่ะ
อ้าวอันนึงหายไปไหนอะ
อะไรคะ อยู่ที่ทำงานแม่เองแม่ขโมยไป
ทำไมแม่ขโมยแม่เป็นขโมยเหรอ
ใช่ เอาไปไว้ที่ทำงานหนึ่งตัวนะคะ
อุ้ย
โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคน อ้อ พื้น พื้นทำใหม่
Ja unohdit mun huoneen myös.
ด้วย ใช่ พื้นทำใหม่นะคะ พื้น พื้นเก่าตอนแรกจะเป็นแบบนี้ทุกคน
อันนี้ seinä, อันนี้ seinä ด้วย
ใช่อันนี้ก็ผนังนี่ก็
เอ๊ะ พี่เข้ามาเป็นแบบนี้
รื้อออกใหม่ทาสีใหม่นะคะ
กับห้องเราห้องเราด้วย
พี่เข้ามาเป็นแบบนี้
ใช่ พื้นเก่าพื้นดั้งเดิมเป็นแบบนี้นะทุกคน
มาม่าจะสวยเลย
แล้วก็แล้วก็มาทำเป็นแบบนี้ใหม่ ทำใหม่กันเองเลยนะคะ
ห้องเราทำ
พ่อพ่อพ่อกับเออลุงกับลุงแผ่มาทำค่ะ
ดู
ใช่ พ่อกับลุงแผน พี่ชายแม่แตงมาช่วยกันทำนะคะ นี่พื้นเก่าเป็นแบบนี้ แต่เราไม่ทำทั้งหมดนะคะ ให้มันยังมีความเหลือความแบบ
กับหนู
แบบนี้อยู่
พ่อกับลุงแผน
พ่อกับลุงแผนทำ อ่ะ ต่อไปไปดูห้องพี่แซนค่ะ
ห้องพี่แซน
ห้องแซนต้านะคะสวยมากค่ะเขาภูมิใจนำเสนอ
มันสวยมาก สวย
เขาบอกว่าระวังนะคะ ห้องค่อนข้างรกรกนิดหน่อยในบางครั้ง แล้วเขาบอกว่าให้เคาะประตูถ้ามีธุระนะคะ ไปแต่แม่ก็ไม่เคยเคาะประตูหรอกค่ะ แท
แบบนี้
น แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
สวยไหม
สวยไหม
กับอันนี้เป็นคนกระดาษเรียเปลจ้ะ
กับมีmitä tässä Thaimaa?
ตู้เสื้อผ้าค่ะ
ดูทัพ
ตู้เสื้อผ้ามันสวยมาก
กับเทศยุนเลย
โต๊ะ โต๊ะหนังสือ โต๊ะทำงานค่ะ โต๊ะ โต๊ะเรียน โต๊ะอะไรสักอย่างหนึ่งละค่ะ
อันนี้คนหนูมีนะ
อ่า เปิดไฟสักหน่อยนะคะมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
อันนี้คนหนู
Tulkaa kattoo kuvia.
พี่แซมภูมิใจนำเสนอ นี่ตอนเขายังเด็กๆนะคะ อันนี้ก็ตอนเด็กๆอยู่บ้านทวด นี่ ประมาณนี้นะคะ บ้านหลังใหม่ของเรา
กับอันนี้เบ็ดกัน
อย่าเปิดนะ ล็อกหรือเปล่าอุ้ย
Ja ei, mä en halua, mä en halua, että näette, mitä siellä on. Mä jään.
โอเค พอประมาณเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเราจะมาดู เราจะมาทำแม่แตงอาจจะมาห่อของขวัญคริสต์มาสนะคะ เพราะว่าของขวัญคริสต์มาสเด็กๆแม่แตงเอาไปซ่อนอยู่นะคะ ไม่ให้ใครเห็น คลิปหน้าแม่แตงจะมาห่อของขวัญกันเด็กๆจะไม่อยู่บ้าน
ใช่ค่ะ หนูไม่รู้มันคืออะไร
ไม่รู้คืออะไร
Ja me ehkä esitellään niitä meidän joululahjoja, mitä me ollaan saatu.
ใช่
Ehkä, maybe.
เอกอะ เขาบอกว่าเราจะมาเปิดของขวัญว่าเราได้อะไรกัน แต่ว่าก่อน
มาดูอันนี้
ที่เปิดของขวัญเราไปห่อของขวัญดูอะไรคะ โอเคค่ะ
เออหนูหนูคือหนูทำกับยลดา
ลูกมีหิ้วตะเลนหรือเปล่าคะ
ใส่
มันคือหิมะนะทุกคน นั่นนั่นคือ อันนี้ที่เห็นข้างนอกนี่คือบริเวณบ้านของเรานะคะ ให้อากาศดีกว่านี้เดี๋ยวแม่แตงจะไปถ่ายให้ดูนะคะ โอเค ปิดคลิปแค่นี้ก่อนไหมคะ
Yes.
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่แซมพูดเหมือนน้องได้ไหมคะ
ไม่
อ่าไหนลองหัดพูดสิ
กด กดกระดิ่งตรงนี้
กดกระกด
ดิง
ดิ้งดิ้ง
กระดิ่งตรงนี้ ดิ้งดิ้ง
ดิ้งดิ้งโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย I love you.
I love you.
กด
พี่ก็มาละ